กลับมาอีกครั้งนะครับกับการทำเจ็ดดาวของเรานะครับใน All Star ซึ่งคลิปนี้ก็มีแค่ อี พี เดียวนะไม่เหมือนคลิปที่แล้วนะครับเพราะว่าคลิปที่แล้วคือเรายังไม่ได้อีโวอะไรเลยอะคือวัตถุดิบแล้วก็ยังไม่พร้อมนะครับก็เลยต้องแบ่งแยกเป็นสอง อี พี ครับซึ่งคลิปที่แล้วเราก็ทำเป็นอ่าคูลเลอร์เจ็ดดาวนะคูลเลอร์เจ็ดดาวหรือว่าสุดยอด meta เจ็ดดาวใน All Star นะครับซึ่งในการลง raid ก็ดี story ก็ดีฟาร์มอะไรต่างๆก็ดีนะครับยกเว้นอินสำหรับผมคิดว่า ในลง infinite มันไม่ค่อยดีอะนะครับเพราะว่ามันตีไม่ค่อยถี่อะใช่ตีไม่ค่อยถี่แถม damage มันน้อยอะนะครับมันได้แค่ไอตัวโคนนะครับมันได้แค่ตัวโคนและในตอนนี้นะผมก็ได้ชวนเพื่อนของผมนะครับมาช่วยผมลงเป็นอ่าไอ raid ของคาตาคุรินะเพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำเป็นคาตาคุริเจ็ดดาวนะครับหรือว่าสุดยอดตัว slow นะครับนั่นคือตัวนี้เลย นะเพราะว่าคือตอนนี้ผมมีหกดาวอยู่แล้วไง ใช่ตอนที่ผมอัพหกดาวคือผมลืมอัดนะผมลืมอัดก็ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรผมก็ได้ชวนเพื่อนของผมมาแล้วแหละคือเพื่อนของผมคนนี้เขาก็ยังไม่มีคาตาคุรินะแต่เขาสามารถแบกได้นะแบกได้ก็ดีแล้วแหละโอเคเดี๋ยวเราไปลงกันเลยดีกว่าครับ และเราก็เข้าห้องเรานะก็ได้ warp มาที่สงครามมารินฟอร์ดนะแล้วคือผมก็ได้จากการวางตัวเงินไปก่อนนะเพื่อที่จะไม่มีปัญหานะในที่หลังด้วยการเงินนะการเงินจะได้ไม่มีปัญหานั่นเองเพราะว่านะผมก็จะทำการวางคูลเลอร์นะไม่เต็มมาเลยแปดตัวแล้วก็วางพวกอุราฮาระ buff นะแล้วก็วางเป็นแอสตานะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยผมก็ยังไม่รู้นะว่าแอสตามันไม่สามารถมาเล่นด่านนี้ได้นะครับตามจริงก็เล่นได้แหละคืออันนี้ผมพากย้อนหลังไงผมเลยรู้แล้วนะว่าทำไมมันถึงเล่นไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเพราะท่านะครับคือธาตุมืดมันแพ้ท่าแล้วทุกอย่างไม่หรอกผมจำไม่ได้แล้วแต่คือไอตอนที่ผมมาคิดอยู่อะผมยังไม่รู้ไงอะตอนผมว่าภาคย้อนหลังอะผมรู้นะเพราะว่าที่ผมบอกนะเขาก็ให้ขายทิ้งเลยนะเขาก็เลยให้รีบขายเป็นไอเจ้าอ่าแอสตาทิ้งเลยนะแบบเดือดจีแล้วคือเอาง่ายตอนเนี้ย ผมแค่ฟาร์มเงินวาง buff แล้วก็วาง slow แล้วก็ยังไม่หมดก็คือผมต้องวางเป็นผมก็ต้องวางเจ้าคูลเลอร์อีกตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าไอ้เจ้าคูลเลอร์นี้เนี่ยก็อาจจะเป็นตัวแบกชั้นดีเลยก็ได้นะแต่เพื่อนของผม เขาก็มีทันจิโร่คุงกับคิริโตะซังคุงนั่นแหละโอเคนะไปชื่ออะไรก็แล้วแต่นะแต่ คิริโตะเนี่ยเป็นตัวที่ผมอยากได้มากที่สุดนะแต่ว่า สองพัน Stardust ยังไม่ได้นะครับ ใช่นะสองพัน Stardust มันยังไม่ได้เลยผมก็เลยจะไม่ค่อยทำค่อยทำที่หลังเลยนะครับแต่ทันจิโร่นะครับทันจิโร่ เรามีหกดาวอยู่แล้วนะครับซึ่งตอนนี้นะผมมีทันจิโร่หกดาวอยู่แล้วนะครับ ก็ขอ spoil ไว้ก่อนเลยดีกว่า คลิปหน้าฮันจิโร่หกดาวมาเจอกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะก็ใกล้จบแล้วถึงเว็บสิบห้าแล้วนะมอนก็เหลือน้อยเต็มที่ละ ได้โอเค เดี๋ยวขอตัดมาจอจบเลยดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้เนี่ยก็จบไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็ได้มีบทพูดเอสกับลูฟี่นะพร้อมกับผลไม้ปีศาจถึงสองผลเลยนะหรือว่าเป็นไอ้พวก สิ่งที่เราต้องเตรียมนะสองผลเลย ก็ตอนนี้ผมก็ขาดอีกเก้าอันนะก็เลยกด replay ไปเลยนะครับ กด replay ไปยาวๆเลยครับ แล้วตอนนี้นะผมก็ยังใช้สูตรเดิมอยู่นะนั่นก็คือการที่ผมฟาร์มตัวเงินนะหรือว่าวางเงินให้ได้เยอะๆแล้วก็ไปวางพวก buff ต่างๆนะวาง buff วาง cooler วางคาตากุรินะซึ่งก็ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ผลไม้มาแล้วสองอันใช่ไหมผมก็ขาดอีกเก้าอันนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตานี้ ผมจะได้กี่อันแต่ตอนนี้ก็ ก็ใกล้จบแล้วล่ะนะครับใกล้จบแล้วเพราะว่าตาหนึ่งมันแค่ประมาณหกนาทีนะตาหนึ่งแค่หกนาทีสำหรับการที่ผมลงกับเพื่อนนั้นหกนาทีก็ อาจจะมีคนที่ลงไวกว่านี้อีกเยอะนะครับเยอะเลยแหละ เยอะมากเลยนะครับ แต่คือหกนาทีนี้ผมถือว่าไวแล้วแหละนะครับถือว่าไวแล้วโอเค ตอนนี้ก็มอนแบบเยอะมาก ผมก็เลยจะวาง cooler นะให้มันเยอะก่อนเลย โอเค แล้วก็ซึ่งในรอบนี้นะผมก็ไม่ได้มาลงกับเพื่อนผมนะแต่ ได้มาลงกับใครก็ไม่รู้นะเพราะว่า คนนี้เขาก็อ่าต้องการที่จะร่วมงานนะแล้วก็ประจวบเหมาะกับที่เพื่อนผมเขาไม่ว่างพอดีผมก็เลยมาลงกับเขาแทนนะครับสองคน แต่มันใช้เวลานานมากคือนานกับเพื่อนแบบ นานกับเพื่อนผมสามเท่าอ่ะ อันนี้นะใช้เวลาไปทั้งหมดสิบหกนาที แต่เพื่อนผมใช้เวลาแค่หกนาทีอ่ะ คือเวลาประมาณสามเท่าเลยอ่ะ โหคือคือแบบนานมากนะแต่อย่างน้อยก็ อย่างน้อยเราก็ผ่านมาครับ ก็โอเคไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยเราก็ผ่านมาแล้วโอเค แล้วเราก็ผ่านอีก ผ่านอีกรอบหนึ่งนะผมก็เลยอยากลองออกไปดูตัวข้างนอกกันแบบว่า พร้อมที่จะอีโวแล้วหรือยังนะ ผมก็ได้กด return ไปเลยนะครับโอเค แต่พอผมออกไปดูนะก็วัตถุดิบ ขาดอีกนะครับ ขาดอีกก็คือผมจะออกมาทำเพื่อ ผมไม่ได้ต้องมาลงกับคนอื่นนะครับ ก็ไม่เป็นไรเผื่อเขาอาจจะลงเก่งกว่าคนที่แล้วก็ได้แล้วโอเค แล้วตอนนี้นับก็ถึงเว็บสิบห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมกับกองทัพ monster นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเนื่องจากว่า เราก็มีกองทัพ cooler เหมือนกันดูดิ เดินแบบโอ้เดินยาวเลยนะ ผมก็เลยอยากแบบ คือตอนนี้เงินผมมันครบแล้วอะใช่ เงินผมมันเยอะมาก แล้วก็ วางพวกคูลเลอร์ไปครบแล้วผมก็เลยมา แบบวางเป็นอุราฮาระอีกนะ เพราะว่า damage อุราฮาระของมันก็ไม่ใช่เล่นๆเลยนะ damage ก็อยู่ที่แสนสองแสนเลยนะก็ก็ก็พอใช้ได้อะโอเค นะโอเค เดี๋ยวขอแต่ไปตอนที่ อุปกรณ์ผมครบแล้วดีกว่านะครับ แล้วตอนนี้นะครับของผมก็พร้อมที่จะอีโวที่เรียบร้อยแล้วกดไปแต่เขาขึ้นเตือนว่าให้เราเอาตัวออกก่อนนะครับ ผมก็เลยเอาออกไปนะพร้อมกับ ค้นหาหรือว่าเรื่องค้นหาเลยนะครับ ซึ่ง ก็เลือกค้นหาจนเจอนะจนเจอแล้วก็กดอีโวไปเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่ามันขึ้นรูปออฟบัง โอ้เซ็งเลย คือผมลืมเอาออฟออกไงแล้วมันก็เลย ขึ้นออฟบังเลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคนะผมก็ได้มันมาแล้วนะครับคาตากุริเจ็ดดาวโอเคแต่ก่อนที่เราจะไปลองสวมเอฟเฟกต์ ผมผมมาเปลี่ยนชุดก่อนผมผมมาเปลี่ยนชุดก่อนผมจำได้ผมมีชุดคาตากุริอยู่นะครับมันคือชุดนี้เลย โอเคใส่ไปเลยเข้าเกมไปเลยนะผมก็จอยคนที่ผมลงเมื่อกี้ไปนะจอยไปเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวพอเราเข้าไปในเกมเดี๋ยวเราลองอ่าใส่เอฟเฟกต์ของคาตากุริว่ามันจะเข้ากับชุดที่เราใส่อยู่หรือเปล่า โอเคผมก็ได้กดใส่เอฟเฟกต์ไปที่เรียบร้อยแล้วคือแบบเข้ามากดูดิคือมันเป็นแขนโมจินะครับแต่ ชุดที่ผมใส่อยู่มันเป็นของชุดคาตากุริหกดาวแต่ที่เราใช้อยู่มันคนละชุดกัน ไม่เป็นไรหรอกโอเคไม่เป็นไรหรอกว้าแล้วคือผมก็แบบ คือผมคิดว่าถ้า เราใส่ชุดคาตากุริแล้วถ้าเราใช้เอฟเฟกต์มาแต่ละมันก็ไม่เข้าผมก็เลยไม่ใส่ผมก็เลยใส่เป็นเอฟเฟกต์อันนี้แทนนะมันเหมือนแบบ กำลังกลางหมัดอยู่เลยอ่ะ ได้แล้วก็มีสายฟ้ารอบตัวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับในคลิปหน้าผมก็จะมาทำเป็นคันจิโร่เจ็ดดาวนะครับจะเป็นไงก็ไปรอติดตามกันได้เลยครับผม